โอ้ยคือกำลังนึกคำอยู่ <laughs> แบบว่า งอนๆกัน สักพักก็เลยแบบดูห่างๆกันแต่ว่า ก็แบบกลับจริงๆกลับมากลับมาแบบกลับมาแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าโอ้ยคือกำลังนึกคำอยู่ <laughs> คือเหมือนแบบ ก็กลับมาแบบ แบบว่า ก็กลับมาแบบคุยกันเหมือนเดิมแล้วแบบว่าคุยกันเหมือนเมื่อก่อนหลายเดือนแล้วแบบว่า อืมก็คืนดีกัน นานแล้วแต่ว่าแค่แบบไม่ได้ ออกกล้องด้วยกันบ่อยเฉยๆไม่ใช่หมายถึงแบบคือคุยกันแบบหมายถึงว่าคือคืนดีกันไม่กี่วันแบบว่าทะเลาะงอนงอนกันแบบ ไม่กี่วันแบบไม่กี่อาทิตย์อะก็หายกันแล้วแต่ว่าหมายถึงแบบคือไม่ได้เข้ากล้องด้วยกันเฉยๆไง คือสาววายสมองไหลค่ะ เออเอาเถอะ เอาเถอะ อืม ไม่ได้เขินคือขำเฉยๆเอาเถอะ อยากทำอะไรก็เชิญนะคะ คืออะไรอ่ะ อุ๊ยเผลอขำน่าเกลียดมากเมื่อกี้ ไม่ได้เขินนะคือขำเฉยๆ คือขำ ขำก็หาว่าเขิน แล้วเดี๋ยวคือแก้ตัวเท่าไหร่อ่ะก็ไม่ฟังกันหรอก เดี๋ยวก็ เออเอาเถอะทุกคน